ค่ะกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้นะคะเราไปเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนค่ะ ไปค่ะ ถ้าคุณครูบีเคาะหนึ่งครั้งเด็กๆ 919 นะคะ ทบทวนนะ ถ้าคุณครูบีเคาะ วิ่งเหยาะๆไปรอบๆบ้านเบาๆ แล้วถ้าคุณครูบีเคาะ ให้เด็กๆหยุดในท่านั้นทันทีนะคะ ไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ไปต่อค่ะ โอ้โห เด็กๆเยี่ยมมากๆเลยทั้งห้องคุณครูบีและก็ห้องคุณครูจอยนะคะ ไปต่อนะคะ ค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงโยกย้ายไปมาของดรเดือน ดรแพงค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันเลยค่ะ เด็กๆปรบมือนะ แล้วก็ขยับขาแบบนี้ เเด็กๆเต้นตามครูบีนะคะย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูงเหยียดสองแขนหมุนไปรอบตัวกำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา เด็กๆปรบมือนะคะ ขยับขาแบบครูบีนะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูงเหยียดสองแขนหมุนไปรอบตัว กำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา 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 ค่ะเดี๋ยวเต้นอีกรอบนึงนะคะเด็กๆโอเคค่ะมาค่ะอีกรอบนึงค่ะ เด็กๆปรบมือนะแล้วก็ขยับขาแบบนี้ เด็กๆเต้นตามครูบีนะคะย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูงเหยียดสองแขนหมุนไปรอบตัวกำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา เด็กๆปรบมือนะคะ ขยับขาแบบครูบีนะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูงเหยียดสองแขนหมุนไปรอบตัว กำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา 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 ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสองรอบเลยได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงได้โยกย้ายใส่สะโพกใส่เอวไปมานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันค่ะ ค่ะกิจกรรมผ่อนคลายกล้ามเนื้อวันนี้นะคะเราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยคำคล้องจองอบอุ่นในใจฉันนั่นเองค่ะซึ่งเด็กๆหลายๆคนนะคะท่องคำคล้องจองแล้วก็ทำท่าทางนี้ได้แล้วนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันเนาะ อบอุ่นในใจฉัน มีคุณพ่อมาเล่นด้วย วิ่งไป ในทุ่งสวยลมร้ารวยพัดเย็นใจ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกต่อไปค่ะรอบที่สองอบอุ่น ในใจฉันมีคุณแม่ มาเล่นด้วย วิ่งไป ในทุ่งสวยลมร้ารวยพัดเย็นใจ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะเด็กๆนั่งหลังตรงนะคะต่อไปค่ะอีกรอบนึงนะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะอบอุ่น ในใจฉัน มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยครูบีรู้ว่าเด็กๆคิดถึงเพื่อนๆใช่ไหมคะมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยวิ่งไป ในทุ่งสวยลมร้ารวยพัดเย็นใจ ทีนี้เด็กๆเอามือวางไว้บนตักนะคะเด็กๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้า หายใจออกโอเคค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายร่างกายแล้วใช่ไหมคะคุณครูบีก็เช่นกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะพบกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ